ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาที่เราใช้งานเว็บไซต์ต่างๆ อย่างเช่นเราไปสมัครสมาชิกที่เว็บไซต์เนี่ย ระบบของเขามีการเก็บรหัสผ่านของเรายังไงให้มันปลอดภัยนะครับ จริงๆคำตอบเนี่ยก็คือเขามีการใช้เป็น hashing algorithm นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็เลยจะพาทุกคนนะครับมาดูในเรื่องของการใช้ hashing algorithm กันนะครับว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนดีนะครับที่มันปลอดภัยนะนะครับผม เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ dev ทุกคนต้องรู้เลยนะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องแรกกันก่อนก็คือ hashing นะคำคำเนี้ยแปลว่าอะไรนะครับ hashing เนี่ยมันก็คือการนำข้อมูลอย่างเช่นรหัสผ่านนะครับ มาผ่านกระบวนการทางคณิตศาสตร์ที่มันซับซ้อน เพื่อแปลงให้เป็นค่าที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ก็คือเป็น one way นะครับ ก็จะทำให้ถึงแม้ว่าข้อมูลเนี่ยจะรั่วไหล คนร้ายก็ไม่สามารถรู้รหัสผ่านจริงของเราได้นะครับ โดยตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าผมจะมีตัวอย่างอ่าที่มันจะเป็นในส่วนของ hashing algorithm สี่ ตัวที่นิยมนิยมใช้กันนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูกันเลยนะครับ มาอธิบายให้ฟังว่าเราควรเลือกใช้ตัวไหนดีนะครับผมมาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยก็คือ เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับอ่าอันนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันนะครับ เอ็ม ดี ไฟว์ มันจะย่อมาจาก Message Digest ไฟว์ นะครับผม ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นอัลกอริทึมรุ่นเก่าเลยที่ทำงานได้เร็วมากๆนะนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากว่ามันมีช่องโหว่ที่สามารถที่จะถูกชนหรือว่า collision ได้ง่ายนะครับ หรือก็คือพูดง่ายๆคือมันจะเป็นการที่มันเนี่ยสามารถหาข้อมูล สอง ชุดที่ให้ค่า hash เหมือนกันได้ไม่ยากทำให้มันเสี่ยงต่อการถูกแฮกมากๆนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็มีนะ ข้อดีของ เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยก็คือมันเร็วนะครับ เร็วมากนะครับ แต่ข้อเสียก็แน่นอนว่าไม่ดีเลย ข้อเสียเนี่ยมันก็คือมีช่องโหว่ร้ายแรงนะครับ เราไม่ควรใช้ เอ็ม ดี ไฟว์ ในการเก็บข้อมูลสำคัญ อย่างเช่น รหัสผ่านห้ามเลยห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าถามถึงความเหมาะสมนะว่าเราสามารถเอา เอ็ม ดี ไฟว์ ไปใช้กับอะไรได้นะครับ ตัว เอ็ม ดี ไฟว์ algorithm เนี่ยมันจะเหมาะกับการใช้ตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์นะครับ ก็คือจะเป็น file integrity check นะฮะ จะเป็นการตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์ที่ไม่ต้องการความปลอดภัยสูงนะครับ อย่างเช่นเช็คว่าไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยมันเสียหรือเปล่านะครับผม โอเคนะ ทีนี้ถัดไปนะครับก็คือ SHA นะครับ หรือว่ามันจะย่อมาจาก Secure Hash Algorithm นะครับผม ซึ่ง SHA เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มของอัลกอริทึมที่พัฒนาขึ้นมาแทน เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับ ก็จะมีหลายเวอร์ชันเลยนะครับ อย่างเช่นมี SHA หนึ่ง นะครับ มี SHA สอง นะครับ ก็คือจะเป็น SHA สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง อะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งถ้าพูดถึงตัว SHA หนึ่ง เนี่ยนะครับ จริงๆมันจะเหมือนกับ เอ็ม ดี ไฟว์ เลย ก็คือมันจะไม่ปลอดภัยแล้ว แล้วก็ถูกเลิกใช้งานในหลาย ๆ ระบบนะฮะ ทีนี้ถ้าพูดถึงตัว SHA สอง นะครับ ก็มันจะมี สองห้าหก แล้วก็ ห้าหนึ่งสอง นะครับ ที่มันจะเป็นตัวที่ยังมีความปลอดภัยอยู่นะครับ แล้วก็ยังใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะ ก็มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับทำงานเร็วเหมาะสำหรับหลาย ๆ งานนะครับ ซึ่งข้อดีของ SHA เนี่ยก็คือมันปลอดภัยกว่า เอ็ม ดี ไฟ แล้วก็ปลอดภัยกว่าตัว SHA หนึ่ง นะครับ แล้วก็มันจะเป็นมาตรฐานที่ใช้กันอย่างกว้างขวางเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะ SHA สอง นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ ข้อเสียเนี่ยก็คือมันถูกออกแบบมาให้เร็วนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับดาบสองคม เพราะว่ามันจะทำให้แฮกเกอร์เนี่ยใช้เทคนิค brute force ก็คือเป็นการไล่สุ่มรหัสได้เร็วขึ้น เมื่อเทียบกับอัลกอริทึมที่ออกแบบมาเพื่อรหัสผ่านโดยเฉพาะนะฮะ แต่ความเหมาะสมของมันเนี่ยก็คือมันจะเหมาะกับการทำในส่วนของการทำลายเซ็นดิจิตอลนะครับ ก็คือ Digital Signature แล้วก็การยืนยันความถูกต้องของข้อมูลก็คือ Data Integrity นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้นะครับมาดูอีก สอง ตัวนะครับ อ่า ก็คือจะเป็น bcrypt กับ scrypt นะนะครับผม ซึ่ง สอง ตัวเนี้ยจะบอกว่ามันเกิดขึ้นมาเพื่องานเก็บรหัสผ่านโดยเฉพาะเลยนะครับ มันจะเป็นอัลกอริทึมที่ถูกออกแบบมาให้ช้าโดยตั้งใจเลยนะครับ เพื่อที่จะต่อกรกับการโจมตีแบบ brute force นั่นเองนะครับ หรือว่าการโจมตีโดยใช้การ์ดจอแรงๆในการถอดรหัสนะนะครับผม ก็เรามาพูดถึงตัวนี้ก่อนก็คือ bcrypt นะฮะ bcrypt เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันได้รับการยอมรับและก็ใช้งานมาอย่างยาวนานเลยนะนะครับ มีความน่าเชื่อถือสูงมากนะครับ สามารถที่จะปรับความช้าก็คือ cost factor เนี่ยได้ตามความแรงของคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็จะมีเหมือนกันนะ ข้อเสียก็คือมันจะใช้หน่วยความจำก็คือ RAM เนี่ยได้ไม่มากเท่า scrypt นะครับ ซึ่งไอตัว bcrypt เนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับการใช้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลย ในการเก็บรหัสผ่านในระบบส่วนใหญ่นะนะครับ ทีนี้มาพูดถึงอีกตัวหนึ่งก็คือ scrypt นะครับ scrypt เนี่ยข้อดีของมันก็คือนอกจากมันปรับความช้าได้เหมือน bcrypt นะฮะ มันยังสามารถที่จะออกแบบมาให้ใช้หน่วยความจำก็คือ RAM เนี่ยได้สูงมากนะครับซึ่งจะทำให้การใช้ฮาร์ดแวร์พิเศษ เพื่อใช้ในการเจาะรหัสเนี่ยทำได้ยาก และก็มีค่าใช้จ่ายสูงกว่า bcrypt มากนะครับ แต่ข้อเสียของ scrypt ก็มีนะครับ ก็คือมันจะใช้หน่วยความจำสูง แล้วก็อาจจะเป็นภาระกับเซิร์ฟเวอร์ได้ ถ้าเกิดว่ามันมีการใช้งานพร้อมกันจำนวนมากนะครับผม ถ้าพูดถึงความเหมาะสมนะไอตัว scrypt เนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับระบบที่ต้องการความปลอดภัยสูงสุด และก็สามารถรองรับการใช้หน่วยความจำที่สูงได้นั่นเองนะครับผม ทีนี้คำถามคือแล้วเราจะเลือกใช้อะไรดีนะครับจริงๆ ถ้าสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือถ้าทุกคนเนี่ยจะเก็บรหัสผ่านแบบโดยเฉพาะเลย ก็คือแน่นอนว่าเราเลือกใช้เป็น bcrypt หรือว่า scrypt เท่านั้นนะ ย้ำว่าเท่านั้นนะครับ นอกนั้นเนี่ยไม่ควรใช้นะนะครับผม อย่างเช่น bcrypt เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลือกยอดนิยมอันดับแรกเลยที่เป็นมาตรฐานเลยนะครับในการใช้สำหรับเก็บรหัสผ่านนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะทำลายเซ็นดิจิตอลนะครับ หรือว่าใช้ในการเช็คความถูกต้องของข้อมูลนะครับ เราสามารถใช้เป็นตัว SHA ได้ แต่ว่าจะเป็นตัว SHA สองห้าหก นะครับ หรือว่าเวอร์ชันที่ใหม่กว่านะครับ ส่วนถ้าพูดถึงตัว SHA หนึ่ง กับ เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยเออนะครับ ซึ่งมันจะมีความแบบค่อนข้างจะ เหมือนกันมากเนี่ยคำแนะนำคือหยุดก่อนเออไม่ควรใช้นะครับไม่ควรใช้ในงานที่มันต้องการความปลอดภัยนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าควรใช้ในงานที่มันไม่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยจริงๆเท่านั้นนะครับผมซึ่งนี่แหละนะครับก็คือการเลือก hashing algorithm ที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับปราการด่านแรกเลยที่สำคัญมากๆของการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลนะครับก็ตรงเนี้ยอยากจะเน้นย้ำทุกคนว่าอย่ามองข้ามนะครับผมโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะว่า hashing algorithm แต่ละตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับแล้วเราควรใช้ตัวไหนดีนะก็อย่างที่บอกว่าหลักๆเลยก็คือ bcrypt หรือไม่ก็ scrypt นะนะครับเพราะว่ามันออกแบบมาให้ใช้ในงานสำหรับเก็บรหัสผ่านโดยเฉพาะเลยนะครับก็จะมีความปลอดภัยสูงมากๆนะครับผมโอเคครับหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับโดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ